สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้นั้นอยู่ในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.1 กไก่ในหน้า 18 และ 19 นั่นเองครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ EP นี้นั้นจะเป็นการเฉลยในแบบฝึกหัดในหัวข้อที่ 5 นะครับ ซึ่งจะมี 3 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน ก็จะเป็นการหาระยะของ MN นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการพิจารณาโดยการนำมาประยุกต์ โดยใช้ความรู้ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับมาแก้ปัญหา ซึ่งจากที่เด็กๆได้ติดตามคุณครูมา 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับ จะพบว่าเขาได้มีการปูพื้นหรือทำให้เราได้ค่อยๆซึมซับเอาวิธีการนะครับในลักษณะของการมองด้านทั้ง 3 หรือแม้กระทั่งวิธีการที่จะพิจารณาการย้ายข้างหรือการหาคำตอบของตัวแปรหรือตัวเลขที่เขากำหนดอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เช่นกันครับ แต่มันจะเป็นตัวเลขหรือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะมี ความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีความยากเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละตำแหน่งทีละประเด็นกันแล้วกันเนาะสำหรับในข้อที่1นะครับ ข้อนี้นั้นเขาให้เราพิจารณาระยะของ MN นะครับ เป็นโจทย์ที่เป็นหัวข้อใหญ่ตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูในหัวข้อย่อยที่1นะครับ แน่นอนว่า MN ก็คือบริเวณที่จะลากลงมาบริเวณนี้ถูกต้องไหมครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาแบบนี้เราจะเห็นว่ามันมีอยู่สามเหลี่ยมอยู่2ด้าน แบบนี้ซ้ายขวา ถูกต้องไหมครับ แต่เนื่องจากตัวนี้เขามองว่าตัวนี้ก็คือมุมฉาก แน่นอนว่าถ้าตัวนี้คือมุมฉากปุ๊บนะครับ ตัวนี้คือ x หมายความว่าเป็นด้านที่เราต้องการคำตอบ และเป็นด้านที่ยาวที่สุดด้วย ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือให้เราลองเลือกว่าเราจะพิจารณาที่สามเหลี่ยมทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ก็จะพบว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมีอยู่2ทางก็คือทางนี้ กับอีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมที่อยู่บริเวณนี้ ซึ่งต้องบอกว่าจะใช้สามเหลี่ยมใดก็ได้ เหตุผลที่บอกอย่างนั้นก็เพราะว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้นะครับมีความเท่ากันทุกประการ เท่ากันทุกประการอย่างไรเอ่ย เราจะพบว่า ด้าน 6 สังเกตไหมครับ มันจะมีขีด ดังนั้นมันจะมีขีดอยู่อีกสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่ง แน่นอนว่าเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องเข้าใจว่าเป็นลักษณะของตัวเลขที่มีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นฝั่งซ้าย 6 นะครับ ฝั่งขวาก็ 6 ด้วย ฝั่งนี้ 8 ฝั่งนี้ก็จะ 8 ตามนะครับ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้าน นั่นก็คืออะไรครับ ด้านนี้ นะครับ เทียบกับด้านนี้เท่ากัน 8 ด้านนี้เท่ากับ 8 ของด้านนี้ของสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่ง และตรงนี้เป็นด้านร่วมใช่ไหมครับหมายถึงว่ามีทั้ง2รูปเพราะฉะนั้นความยาวต้องเท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นนี่ก็เป็นความสัมพันธ์ เขียนไว้นิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นความสัมพันธ์สามเหลี่ยมแบบดอดอดอก็คือด้านด้านด้านนั่นเอง ทีนี้เราจะหาค่า x แน่นอนว่า x เป็นตัวเลขที่ยาวหรือมีค่ามากที่สุด ถ้าเราพิจารณาที่สามเหลี่ยม สมมติคุณครูพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณครูอาจจะต้องเขียนนิดนึงให้ละเอียดขึ้นนะครับ ก็คือเราพิจารณาที่สามเหลี่ยม AMN ประมาณนี้นะครับ เราจะพิจารณาที่สามเหลี่ยม AMN จะพบว่าเราก็จะได้ความสัมพันธ์ของตัวเลขก็คือ เราจะได้ความสัมพันธ์ออกมาก็คือ x กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ 6กำลังสองบวกกับ 8 ยกกำลังสองแบบนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น 6กำลังสอง 6 6 36 8 8 ตัวข้างหลังนะครับ 8 8 64 เอา 2 ตัวเลขนี้มาทำการอัสซิเฮบาบานะครับ รวมกันผสมแตกตุ้ม เกิดเป็นโกโก้ครัน <laughs> มาอีกแล้วฮะมุกนี้ โทษทีครับคุณครูไม่น่าเล่นนะฮะ บางคนอาจจะกำลังเครียดอยู่โอเค ตัวนี้นะครับ x กำลังสองมีค่าเท่ากับ 100 ดังนั้น x เดียวก็ใส่ square root เข้าไปสำหรับตัวเลข 100 แล้วเราก็จะมองว่า 10คูณ10 ได้ 100 เพราะฉะนั้นถอดรากออกมาก็คือเลข 10แม้นตัวเลขตัวแรกนะครับ ระยะของ mn ข้อแรกก็ตอบ 10 นั่นเอง โอเคนะครับ พักดื่มน้ำสักเล็กน้อย สำหรับข้อที่2นะครับ ข้อนี้นั้น เราจะพิจารณา mn นะครับที่บริเวณตรงนี้ เป็นหลักเลยนะครับ ตัว mn ตรงนี้นะครับ เวลาเราพิจารณา เราจะพบว่า เราจะต้องดูที่บริเวณนี้เป็นหลักนะครับ ขออนุญาตวาดสามเหลี่ยมเข้าไป แล้วจะดึงสามเหลี่ยมนี้นะครับออก เดี๋ยวเราจะดึงสามเหลี่ยมนี้ออกมาพิจารณากันข้างนอกแบบนี้นะครับ ประกอบไปด้วย m อยู่ข้างบนนะครับ n อยู่ข้างล่าง y อยู่ตรงนี้ นะครับ แน่นอนว่าถ้า 2 อยู่บริเวณนี้นะครับ เราพิจารณาง่ายๆเลยว่าตรงนี้ก็จะ 2 ด้วย 2 ด้วย แล้วก็ 2 ด้วยแน่ๆนะครับ โดยใช้ความรู้ทางด้านความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม หรือเรามองน่าจะมองออกนะครับ เนื่องจากว่าเขาทำให้เป็นลักษณะโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่า ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่จะมีความยาวเท่ากัน โอเคนะ พูดง่ายๆนะครับ mn คือสิ่งที่เราจะหาคุณครูให้เป็น x ไว้ก็แล้วกัน แล้ว my ก็คือเลข 2 แบบนี้นะครับ ติดประเด็นเดียวก็คือว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่า เอ๊ะ แล้ว ny มีค่าเท่าไหร่ไอ้บริเวณเนี้ยนะครับ ซึ่งจะพบว่าตรงกลางเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 5 แน่นอน เนื่องจากเราต้องดูเทียบกับตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ความยาว 5 5 เอาไปลบออกจาก 7.4 นะครับ เอา 5 ไปลบกับ 7.4 นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.4 2.4 คือความยาวทั้งหมดของบริเวณฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นึกออกไหมครับงั้นเราต้องหาร 2 ด้วย แน่นอนว่าถ้าเราหาร 2 แบ่งครึ่ง ให้ 2 ฝั่งนี้เท่าๆกัน ก็จะได้ฝั่งละ 1.2 นั่นเอง โอเคนะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เข้าความสัมพันธ์เลย นั่นก็คืออะไรครับ ความสัมพันธ์ของเรา นั่นก็คือ 2 ยกกำลัง 2 ครับ นี่เพราะตัวนี้คือมุมฉากและ 2 เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม ดังนั้น 2 ยกกำลัง 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง 2 ครับ บวกกับ 1.2 ยกกำลัง 2 แบบนี้ โอเคนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ยกกำลังดูครับ ตัวนี้ได้ 4 เนาะ ส่วน x ยกกำลัง2อยู่ที่เดิมนะครับ 1.2 ก็คือ 1.44 นั่นเอง เอา 1.44 ย้ายไปลบนะครับ ก็จะกลายเป็น 4 ลบ 1.44 เท่ากับ x กำลัง2แบบนี้ ลบกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 2.5 2.56 นะครับ เท่ากับ x กำลัง2แน่นอนว่าเราต้องการหา x เดียว นั่นก็คือการถอดรากที่ 2 ของ 2.56 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้ว่า x ของเราก็คือ 1.6 นั่นเอง ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับในข้อที่2เนาะ ก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็เพียงแค่เรา ต้องพิจารณาตรงนี้นะครับ ให้เข้าใจละเอียดถ่องแท้นิดนึงก็แล้วกัน โอเคนะ ไปต่อนะครับ ในข้อสุดท้ายท้ายสุดสำหรับข้อที่3เนาะประเด็นนี้นะครับ ในส่วนของข้อที่ 3 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะว่ากัน mn อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ หน้าที่ของเราพิจารณาร่วมกัน m อยู่จุดบนนะครับ ส่วน n นั้นอยู่จุดล่าง ห่างไกลกันอยู่ แต่วิธีพิจารณานะครับ ข้อนี้นั้นจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แน่นอนว่าถ้าเราต้องการความยาวหรือระยะห่างของ mn นะครับ เราก็ลากเส้นเชื่อมระหว่าง m กับ n มาแบบนี้ได้ มันจะโค้งเกินไปเอาใหม่ แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเราต้องการหาความยาวตรงนี้ แต่วิธีการก็คือพวกเราอย่าลืมมองนิดนึงว่า เอ๊ะ ถ้าเรามองให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้ไหมเห็นไหมฮะ เราก็จะมองลงมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ เราก็จะมองแล้วก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมดีๆ ที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งเลย ถูกต้องไหมครับ โดยให้ตัวนี้คือ x นะ ความยาวของ mn นะครับ ให้เป็น x ไว้ ถามว่าตรงนี้เรารู้ไหมครับ ความยาวระหว่าง m ที่ลงมาตรงข้างล่างบริเวณนี้ ทราบไหม ถ้าสมมติว่าเราต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ mno ก็แล้วกันตรงนี้ เนาะให้เป็น o นะครับ ไม่ใช่เลข0นะ เป็น o นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เราก็จะพิจารณาที่สามเหลี่ยม MNO หรือ ONM ก็ว่าไป MON ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะ เราพิจารณานะครับข้อนี้เขียนไว้เลยนะ ว่าพิจารณาที่สามเหลี่ยม MON ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แน่นอนว่า x คือด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ให้เป็น x กำลังสองไว้ก่อน แล้วก็ MO ล่ะนะครับ ก็คือความยาวตัวนี้ยาวเท่าไหร่นะวิธีการพิจารณาเราก็ค่อยๆ ดึงเอาส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือส่วนนี้นะครับ ยาว 8 มารวมกับส่วนนี้ข้างล่างก็คือเลข 4 เพราะฉะนั้น 8 กับ 4 รวมกันนะครับ ถ้าเราขยับตัวนี้ขยับมาต่อกัน มันก็จะเป็นความยาวทั้งหมดพอดี เราก็จะแทนตัวนี้ได้ว่าตัวนี้คือเลข 12 นั่นเอง คิดเช่นเดียวกันครับในบริเวณข้างล่างหรือ ON บริเวณนี้เห็นไหมครับ เราก็เอาความยาวของ MC ตรงนี้ นะครับ ดึงมาต่อกับความยาวตรงนี้ ถ้าเอา2ก้อนนี้นะครับ ลงมาเชื่อมกัน ก็จะเป็นความยาวทั้งหมด มันก็จะตอบตรงนี้ได้ว่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ความยาวตัวนี้นะ มันก็จะคือ เดี๋ยวลองบวกกันก่อนเนาะ นี่คือ3นะครับ แล้วก็นี่คือ6แน่นอนว่ารวมกันก็จะเป็น9แน่นอนก็จะกลายเป็น12กำลัง2บวกกับ9กำลัง2แบบนี้นั่นเอง โอเคนะครับงั้นพิจารณาคำตอบ 12 12 144 99 81 รวมกันแบบนี้นะครับ ออกมาก็คือ 225 นั่นเอง x กำลัง2คือ 225 ซึ่งเราทำตัวเลขนี้มาพอสมควรแล้วถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาค่า x ก็ถอดรากที่ 2 ของ 225 คำตอบของเราก็คือ 15 นั่นเอง โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับ ให้เราได้เห็นวิธีการในการคำนวณ เกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีพีทาโกรัสในช่วงแรก เดี๋ยวยังไงเราจะกลับมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะครับ ใน 1.1 ขอไข่กันต่อ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ